สวัสดีทักทายครับเพื่อนๆพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้พ่อใหญ่เสนออกมาทำงานได้แล้วครับ มื้อได้มาเก็บดอกแคคือเก่าครับผม เอ่อตาก็ ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นหลายก็ยังมัวอยู่พี่น้อง <laughs> นี่คือวิถีชีวิตของชาวนาชาวสวนครับผม มาเก็บผลผลิตคือเก็บดอกแค ประมาณนี้ครับนี่คือต้นดอกแคครับผม พากันเก็บได้หกเจ็ดต้นแล้วครับ เจ็ดต้นแล้ว กำลังเก็บได้ เข้าคู่คู่คู่กว่าๆแล้วครับอันนี้ก็เป็น ดอกตูมครับดอกตูมเป็นนี่พี่น้อง แยก ครับแยกถังไว้ นี่คือถังดอกตูมครับดอก ที่บ่บานครับผมบาน นี่คือ วิถีชีวิตของ ทางบ้านสร้างแป้นครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เฮ็ดทำนาทำสวน แล้วแต่ ผู้สิเรียกทำครับทำสวนแต่พ่อใหญ่เสนเรียกทำสวนดอกแค <laughs> สวนคาหัวซิงไข่ ปาดม่านนั่นครับเป็นต้นเผามาปลูกไว้ครับเพื่ออนาคต อาจสิได้ผลผลิตเพิ่นครับ อาจได้ก็เอาบ่ได้เราก็ปล่อยไปประมาณนั้น นี่ก็คู่ที่สองพี่น้องคู่ที่สองกำลัง นี่คือ ผลผลิตของดอกแค เช้ามื้อวันจันทร์ครับ <laughs> ครับผม นี่คือ เช้าวันจันทร์ วันที่ยี่สิบเจ็ดครับมื้อนี้ ได้มากับคุณแม่บ้านเพิ่นมาออกมาเอาซอยกันครับ ซอยกันทำซอยกันเก็บ หนักก็ซอยกันหาบเพิ่นว่าพ่อแม่ว่า หยาบซอยกันดึงเด้อพี่น้อง <laughs> ครับก็ขอทักทาย เพื่อนๆพี่น้องทุกคนครีเอเตอร์ ก็ให้กำลังใจครับพ่อใหญ่เสนออกมาแล้วครับออกมาให้กำลังใจ ส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคน มาปฏิสัมพันธ์ฮักแพงกันคือเก่าครับ เกียบพ่อเดือนพี่น้อง <laughs> เออ อุบัติเหตุก็ตาก็คาดเคียงก็บ่ปานใดล่ะครับ ก็อดบ่ได้อยากมาหาพี่หาน้อง <laughs> นี่แหละครับ นี่คือวิถีของ บ้านเฮาเมื่อวานก็ได้ทอดกฐิน ในวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นเฮาครับ ก็ได้ย่างแห่โอ้คักหลายมีระเบียบ ม่วนคือเก่าครับ <laughs> นี่เป็น <coughs> บุญประเพณีกฐินครับเมื่อวานนี้ เดือนนี้เป็นเดือน เบิดเดือนแล้วครับ ประเพณีบุญกฐิน เดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสองก็สิเป็นประเพณีทั้งลอยกระทงไหลเรือไฟไปบ้านนั่นครับ นี่คือบ้านเฮาประเทศไทยเฮา บุญประเพณีมีอยู่สิบสองเดือนครับ ไล่ไปคักๆก็มีทุกเดือนแล้วครับผม <laughs> ครับ มื้อนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้พี่น้องนั้นมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัว ครีเอเตอร์ทุกคน จะเก็บอย่าป่วยคือพ่อใหญ่เสนเด้อ <laughs> สาธุบุญนำกันครับทำงานรวมกันปฏิสัมพันธ์ ถามข่าวถามข่าวกัน คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ